Stay on top of this, see if you can follow this. Drink and swallow this, heat from the hollow tips. Bounce, rock, skate with the quickness. Shake your hip to this, tell me if you're feeling this. If you are, let me know who you are. Turn it up real loud, let it be in your car. I'm the best by far, like my man Omar. Make a real loud noise, let me hear where you are, yo.
Yeah, if you act slick in this rap shit, get slapped quick. Match wits, words seal up the cracks like chapstick. Hot spit, boogie lyricals packed with content. You never will have none like an empty convent.
สวัสดีครับผม EP นี้จะมาเล่าข้อห้ามนะ ถ้าคุณไม่อยากเสียลูกค้าของคุณไป เดี๋ยวผมจะทำวิดีโอคลิปหนึ่งขึ้นมา ให้พวกคุณดูนะครับ เห็นความแตกต่างในวิธีการพูดเล็กๆน้อยๆที่ทำให้อารมณ์ลูกค้าแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ เดี๋ยวไปติดตามกันแล้วเดี๋ยวตอนบทสรุปผมจะมาสรุปให้ฟังยาวๆเลยนะครับผม ไปเลยครับ
ประชุมเสร็จแล้วเวลาว่างเยอะด้วย เอารถไปตรวจเช็คดีกว่า ฮ่าถึงแล้วคอกพิทเฮ้ยใส่แมสก่อนโทรหาแฟนหน่อยดีกว่า
ฮัลโหลค่ะ
ที่รักทำอะไรอยู่คะ
ตอนนี้ work from home อยู่ค่ะ
ทานข้าวยังคะ
ยังเลยค่ะพี่ แล้วตอนนี้พี่อยู่ไหนคะ
ตอนนี้พี่เอารถมาเช็คที่คอกพิทค่ะ
พอดีเลยค่ะมินว่าจะให้พี่แนะนำศูนย์บริการอยู่พอดีเลย
ดีเลยดีเลยเนาะพี่จะได้พาไปทานข้าวด้วยคิดถึงคิดถึง
ได้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันนะ พี่อยู่ที่ไหนอะขอ location หน่อย
ตอนนี้พี่อยู่ที่คอกพิทสาขาอ่อนนุชนะคะคอกพิท YCC
อ๋อได้ค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ
ค่ะที่รักเจอกันค่ะจุ๊บจุ๊บ
ค่ะบ๊ายบาย จุ๊บๆค่ะ
บ๊ายบายค่ะที่รักคิดถึงจังเลย
เดี๋ยวล้างมือก่อนนะคะ
ค่ะพาไปนั่งรอข้างในดีกว่า
ไปค่ะ
สวัสดีค่ะ Cockpit YCC ยินดีให้บริการค่ะวันนี้ลูกค้ามาทำรายการอะไรคะ
ที่รักเขาอยากเอารถเข้ามาเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องค่ะแล้วก็เช็คช่วงล่างด้วย
ได้สิเดี๋ยวจะโมให้ใหม่มาเลยเช็คตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้เนาะ
แต่บ้าคนละช่วงล่าง
อ๋อ รถเนาะแล้วช่วงนี้ฝนตกเนาะเดี๋ยวพี่ให้เช็คเบรกไปด้วยแล้วกัน
ใช่ ค่ะ ที่นี่เขามีบริการใช่ไหมคะ
ที่นี่มีบริการใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะที่ Cockpit YCC มีบริการตรวจเช็ค35รายการฟรีค่ะ
คุณลูกค้าคะ
ค่ะ
นี่ค่าใช้จ่ายทั้งหมดค่ะเดี๋ยวรบกวนลูกค้าเช็ครายละเอียดด้านในก่อนนะคะว่าครบหรือเปล่า
ค่ะ ครบค่ะ
No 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 ที่รักจ๋าเดี๋ยวป๋าจ่ายเองนะคะยอดเท่าไหร่คะ
25,700 บาทถ้วนค่ะ
เนาะเดี๋ยวใช้บัตรเครดิตป๋าแล้วกัน
ขอบคุณนะคะ
จ้าอืม
ขอโทษนะคะคุณลูกค้าพอดีว่าบัตรลูกค้ารูดไม่ผ่านนะคะ
ครับผม ผมไม่ค่อยได้ใช้บัตรนี้เลย
พอดีเครื่องมันแจ้งว่ายอดเงินวงเงินไม่พอค่ะ
หืมไหนขอดูดิครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับบัตรเครดิตพี่หลายใบนะครับ
ค่ะ
อืมอันนี้ลองรูปใบนี้ดูเนาะ
ได้ค่ะเดี๋ยวคุณลูกค้าเก็บบัตรใบนี้ไว้นะคะ
ค่ะ
มีปัญหาหรือเปล่าคะพี่
ขอโทษนะคะคุณลูกค้า
ว่าไงคะ
พอดีบัตรตัวนี้รูดไม่ผ่านนะคะ
อ้าวทำไมรูปไม่ผ่านนะคะ
สงสัยว่าน่าจะเป็นที่ตัวเครื่องรูดบัตรของเราอะค่ะลูกค้า
อ๋อ
เดี๋ยวรบกวนหนูขอบัตรใบใหม่ได้ไหมคะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะพอดีพี่มีหลายใบเนาะ
รบกวนคุณลูกค้าด้วยนะคะ
โอเคค่ะใช้ใบนี้แทนเนาะ
ค่ะ รบกวนคุณลูกค้าเก็บตัวนี้ไปเลยนะคะ
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
โอเคเนาะ
ค่ะไม่เป็นไร
เป็นไงบ้างฮะวิดีโอที่จบไป ผมถึงบอกเลยนะฮะว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยที่พวกคุณต้องห้ามมองข้ามเด็ดขาด คือเรื่องอารมณ์ของลูกค้า มันสะท้อนให้เห็นเนี่ยถึง รายละเอียดบางอย่าง ที่คุณให้กับเขาอย่างเช่นการพูดครั้งแรกเนี่ย ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม คุณห้ามพูดอย่างนั้นเด็ดขาด คนพูดอย่างนั้นเนี่ยกลายเป็น discredit ในตัวของลูกค้า คุณมีวิธีพูด108ประการแต่ไม่ใช่แบบนั้น เพื่อนผมท่านหนึ่ง เขาพาผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ใหญ่แบงค์นะครับ ไปนั่งคุยโปรเจกต์กันโปรเจกต์หนึ่ง โปรเจกต์นี้ใช้เงินลงทุนเนี่ยประมาณ80กว่าล้านเป็นโปรเจกต์หมู่บ้าน เข้าไปกินร้านอาหารร้านหนึ่ง เช็คบิลมา ยอดเงินประมาณ 30,000 กว่าบาท เหตุการณ์เกิดขึ้นยังไงครับ เขาก็จ่ายเงินปกติ จ่ายบัตรเครดิตไปใบหนึ่ง ทางบริกรเนี่ยเดินกลับมาแจ้งเขาว่า พอดีบัตรใบนี้เนี่ยรูดไม่ผ่าน ต่อหน้า 4-5 ผู้บริหารแล้วก็พรรคพวกเขา เขาก็ถามกลับไปทำไมล่ะครับ คุณลองไปรูดใหม่ไหมคุณลองดูอีกทีนึง ทางบริกรก็ กลับไป สิ่งที่เดินกลับมาตอบคืออะไรฮะ โทษนะครับ ที่เครื่องเขาแจ้งว่าเงินในบัตรไม่พอ คุณคิดดูนะฮะคำพูดแค่นี้ มันเหมือนเป็นคลื่นน่ะลูกใหญ่มากเลย ที่มันกระทบไปถึงแบบหลายๆส่วนเลย เจ้าหน้าที่แบงค์ผู้บริหารแบงค์นั่งอยู่ เงินเนี่ยมื้อนี้ที่ประมาณ 30,000 กว่าบาท กับพวกคุยโปรเจกต์เนี่ย มูลค่า80กว่าล้าน โปรเจกต์นี้สุดท้ายแล้วเนี่ยไม่ผ่าน ไม่ได้รับการอนุมัติจากแบงค์ เขาก็เล่าให้ผมฟังว่า จุดที่เป็นจุดสำคัญเนี่ยคือจุดตรงนี้เลย ที่เขาวิเคราะห์นะเพราะเขาบอกว่า performance ของเขาเนี่ยดีมาก แต่ด้วย first impression เนี่ยครับที่คนเราเนี่ยไม่เคยเจอกันแล้วมานั่งคุยกันในเรื่องของ business แล้วมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ ผมเชื่อเลยครับว่าทุกคนหลายๆท่านก็เคยเจอ เวลาคุณไปซื้อของ เวลาคุณไปช้อปปิ้งหรือคุณไปร้านอาหาร ทุกคนเคยเจอ ผมฝากบอกเลยนะครับฝากบอกผู้ประกอบการทุกท่าน ฝากบอกบริกรฝากบอกผู้มีส่วนเกี่ยวข้องที่ทำงานบริการ ถ้าพวกคุณเนี่ยใช้วิธีในการเปลี่ยนแปลงคำพูดพวกนี้เนี่ยนิดเดียวเท่านั้น ครับ พี่ครับผมขออนุญาต เป็นบัตรใบใหม่ได้ไหมครับ บัตรใบนี้ เรื่องส่วนลดเนี่ยมันอาจจะมีได้ไม่เท่ากับบัตร อื่นๆพี่พอมีบัตรอะไรบ้างครับ หรือไม่ก็คุณก็บอกว่า ในส่วนของเครื่องรูดบัตร ของทางร้านเนี่ยครับ สำหรับของธนาคารอันเนี้ยมันเสีย ผมรบกวนขอเป็นธนาคารอื่นได้ไหมครับพี่ต้องขอประทานกราบขอประทานอภัยด้วยนะครับหรือ เงินในบัตรไม่พอจริงๆถ้าเคสนี้คุณจะต้องทำไง พี่ครับผมรบกวนนิดนึงครับพอดีว่า ทางเครื่องเนี่ยต้องการการยืนยันในส่วนของรหัส ขอเชิญที่เครื่องนิดนึงครับพี่ แล้วคุณก็พา ลูกค้าท่านนี้เนี่ยไปที่เครื่องของคุณ ออกจากวงสนทนาที่เขากำลังสนทนากันอยู่คุณต้องดึงตัวเขามาออกมาแล้วก็ชี้แจงเขาฟังพี่ครับมันเป็นอย่างนี้ครับพี่พอมีบัตรใบอื่นไหมกระซิบเขาเบาๆคนบางคนเนี่ยเขาอาจจะมองข้ามเรื่องนี้ไปแต่คนบางคนเขาไม่มองข้ามเรื่องพวกนี้แน่นอน ผมเชื่อเลยครับ รายละเอียดพวกนี้ผมฝากไว้นะครับถ้าทุกท่านเนี่ย ไม่อยากเสียลูกค้าของคุณไป โดยเฉพาะลูกค้าประจำของคุณ ขอบคุณมากครับ EP นี้ก็ฝากเรื่องราวดีๆไว้เท่านี้ยังไงฝากติดตาม EP ต่อไปนะครับผมเหมือนเดิมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับ